เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA WR 155R นะครับผมนะ คันนี้แต่งจัดทรงสไตล์ Enduro มาให้สวยๆ เท่ๆ เลยนะฮะ สติกเกอร์แต่งรอบคันนะ มีของแต่งมาให้มากมายนะ คุ้มๆ เลยนะครับ เจ้าคันนี้เครื่องยนต์ 155 cc นะครับผมนะ ระบบหัวฉีดนะครับผม ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะครับผม สวยมากคันนี้คือคุ้มราคามากๆนะ ของแต่งรอบคัน ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้านะ ไฟหน้า LED เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับผมนะ ชุดสีฝั่งนี้สะอาดกริบนะครับ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ นี่ท่อแต่งมาให้ใหม่ทั้งเส้นเลยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้า คันนี้ได้ท้ายแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่า คันนี้ได้กุญแจมาถึง 2 ดอกเลยนะครับผมนะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ 24,000 โลครับลูกค้านะฮะ เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ลั่นๆเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ